เห็นเหรอ ไม่ใช่
จัดไป จัดไป อีกหนึ่งที่ จัดไป
จัดไป
เห็ดครับ น่าจะรอบปลวก
น่าจะดินแตก
ดินแตกอยู่ด้วยเนี่ย เนี่ยดินแตกหมดเลย
ไม่ใช่ดิ
เห็ดครับ เห็ด รอบเลย
โอ้ นี่ นี่ นี่
รอตรงพ่อนะ
เปงนี้เปงที่ 3 ครับ เปงที่ 3 เปงที่ 3 ของวันนี้ ผลงาน
นี่ผลงาน นี่
เห็ดครับ เห็ด เห็ด
นั่นไอ้ตรงนู้นที่เดียวแล้วเหรอ
เห็ดครับ
นี่ดินแตกนี่ใช่ นี่ นี่ นี่
เออ ตรงนั้นที่เดียวเนี่ย เยอะนะ ที่
เออ จริงๆ น่าจะเยอะนะ โอ้โห ใช่
รอบเลย รอบเลย
นี่
คนไม่มีด้วยวันนี้ มาเก็บตกเขาครับวันนี้ เก็บตก เก็บตก
ตก
เก็บตก เก็บตก
ดูสิ เห็ด
เห็ดหลงตาคน เห็ดโคนครับ เห็ดโคนเมืองกาญ ฝากติดตามด้วยนะครับ โคน อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจลงคลิปต่อไปครับ
กดไลค์กดแชร์
เห็ด เห็ดเปล่านะ
มันกำลังหาอยู่
เหรอ
อ๋อ ล่าผู้ชายมากินมันกิน ลาก ลาก
นี่ต้องใส่ทั้งป่าเลย สามคนแล้วเราเนี่ยเงียบหมดแล้ว
เออ สามคนแค่นี้แหละ นี่ดินแตกเมื่อกี้นี่ ใช่เลย ดูสิ
ระวังเข้าจนเห็ดอะพ่อ
ไหน
นั่นแหละ
โอ้โห เรียบร้อย
โอเคครับ ขอตัวไขเห็ดก่อนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เห็ดโคน เห็ดโคนเมืองกาญจนบุรีครับ ของดีเมืองกาญ
ง่ายท้องเลย โอ๊ย